รับขวัญหลานเต็มเลย
หนูหันไปเห็นคนนอนอยู่ข้างล่างอะจังหวะนั้นหนูหันไปเห็นหัวเด็กพอดี ก็มีป้าพลเมืองดีอะค่ะ ก็ช่วยประคองน้อง
ของน้องไว้ใช่
ระหว่างที่คุณป้าคุณลุงรับขวัญหลานพ่อก็ยกมือไหว้
รับขวัญหลานเต็มเลย
สลักแล้ว F1 อยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรแค่คลอดลูกนะ
เดี๋ยววางเงินพร้อมยัง
ท้องแรกเปล่า ไม่แรกแล้วล่ะถ้าหลุดขนาดเนี้ย
เพราะว่า F4 เดี๋ยวรอรถพยาบาลเขามารับคนคลอดบนเรือก่อน
ตอนนั้นเราก็นั่งเรือกันตามปกติเลย แล้วก็เรานั่งอยู่ข้างหน้าบนเรือค่ะ แล้วเราได้ยินเสียงจากข้างหลังบนเรือว่ามีคนเฮขึ้นมาค่ะ
ใช่ เอ
แบบเฮแล้วก็ดีใจกัน ตอนแรกเราก็ไม่ได้เอะใจอะไร คิดว่าเขาหยอกเล่นกันนะคะ พอประมาณใกล้ๆเรือกำลังใกล้จะถึงฝั่งอะค่ะ หนูก็กับแม่ก็เดินไปที่ข้างหลังเรือค่ะ แล้วก็หันไปเห็นหนูหันไปเห็นคนนอนอยู่ข้างล่างอะค่ะ
ข้างหลังใช่
แล้วก็หันไปเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันค่ะ คิดว่าคนเป็นลม
ใช่แล้วทีนี้พอหนูเห็นคนนอนข้างล่างใช่ไหมคะหนูแล้วหนูก็เลยบอกว่า ไม้ไปดูหน่อยมีคนเป็นลมหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วไม้ก็หันไปเห็นหัวเด็กอะค่ะใช่
ใช่จังหวะนั้นหนูหันไปเห็นหัวเด็กพอดี แล้วก็มีพี่คนหนึ่งบอกว่ามีผู้หญิงกำลังคลอดลูกอะไรเงี้ยค่ะ พวกหนูก็แบบตกใจมาก หนูก็เลยวิ่งไปบอกป้าที่ข้างล่างอะค่ะ ซึ่งป้าหนูก็เป็นพยาบาลพอดีค่ะ ก็เลยแบบโชคดีก็เลยวิ่งไปตามป้าให้มาช่วยดูให้ค่ะ คือตอนนั้นที่ป้าขึ้นมา ระหว่างนั้นก็ยังทำอะไรมากไม่ได้อะค่ะ
ใช่
เพราะว่า ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือด้วย
เครื่องมือ
แล้วก็มีป้าพลเมืองดีอะค่ะ ก็ช่วยประคองน้อง
ของน้องไว้ใช
ค่ะ ต่อนนั้นแล้วก็โทรเรียกกู้ภัยอะไรกันค่ะ ระหว่างรอรถโรงพยาบาลมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันก่อน
ใช่ค่ะก็เป็น
ใช่ค่ะ
ที่เห็นในคลิปอะค่ะที่ระหว่างรอกู้ภัยก็ป้าๆเขาก็เหมือนเอ็นดูน้องก็เลยแบบทำการรับขวัญเด็กด้วยการเอาตังค์ไปให้อะไรเงี้ยค่ะใช่หนูแบบชื่นชมน้ำใจคนไทยก็เลยแบบบันทึกภาพนั้นไว้ว่าแบบคนไทยมีน้ำใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เต้นแทนพ่อแม่น้อง
ดีใจ ใช่ค่ะแล้วก็แบบเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะแล้วเราก็ดีใจแล้วน้องแบบตัวใหญ่แข็งแรงอะค่ะระหว่างที่คุณป้าคุณลุงรับขวัญหลานพ่อก็ยกมือไหว้แล้วก็
ใช่ มือไหว้ใหญ่
ร้องไห้ค่ะแล้วก็จับมือแม่ไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบเป็นภาพที่เห็นแล้วแบบปลื้มปริ่มอะค่ะ
ใช่ แล้วก็เห็นแล้วปลื้มใจแทนครอบครัวน้องที่แบบมีคนรักแล้วก็คนเอ็นดูมากขนาดปลื้มใจแทนครอบครัวน้องเนาะใช่
ใช่ค่ะ น้ำตาเห็นแล้วก็น้ำตาไหลกันเลย
ตาไหลแทนใช่แล้วก็มีป้าๆลุงๆแบบตั้งชื่อให้น้องเต็มเลยว่าน้องเฟอร์รี่บ้างน้องนาวีบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งมันเป็นภาพที่น่ารัก
ระหว่างที่ว่าน้องออกมาคำถามแรกของลุงลุงป้าป้าก็ถามเลขทะเบียนเรือกันใหญ่เลยความเชื่อของคนเนาะใช่
ใช่ อาจจะแบบน้องมาให้โชคหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นก็มีคนบอกว่าเลขท้ายเรือ096นะอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งเลขเรือมันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยค่ะหนูก็ไม่ได้ถ่ายไว้แล้วก็จำไม่ได้ก็เลยแบบ
จำได้แค่สามตัวหลังน้องแบบได้เห็นคลิปเนาะก็อยากแบบว่า
จำได้แค่ท้ายเรือใช่
ให้น้อง
รู้ไว้ว่าทุกคนก็รักน้องแล้วก็ให้ความอบอุ่นน้องเป็นอย่างดีค่ะใช่เป็นภาพจำที่ดีของน้องค่ะ
ใช่ ที่หนูแบบว่าโพสต์คลิปลงไปก็อยากให้คนชื่นชมน้ำใจคนไทยมากกว่าเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่น้องก็ไม่ใช่คนไทยด้วยอะค่ะก็แบบถือว่าแบบคนไทยก็มีน้ำใจอะค่ะช่วยเหลือกัน
ทั้ง เหมือนกันน่ะค่ะดราม่าก็เยอะเลยว่าแบบเรื่องเงินเอาไปใส่ตัวเด็กอะไรใช่
คิดว่าทุกคนคงลืมตัวใช่
หวังดีด้วยแล้วก็
แล้วก็แบบลืมคิดเรื่องเชื้อโรคหรือว่าอะไรไปก็อยากแบบขอโทษแทนป้าๆแล้วก็แบบทุกคนคงไม่ได้
ใช่ ค่ะ
เจตนาไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนชื่นชมกันมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยค่ะ
ตั้งใจ ใช่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ